สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนั้นมีรถเข้าใหม่นะครับ3รายการนะครับยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ มารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มีทั้งราคาตามสภาพและก็ราคาเก็บงานนะครับท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 ครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 ครับ 0633130447 นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอเลยครับท่านใดสนใจนะครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับ ขายเฉพาะเงินสดและก็ลูกค้าธกสเท่านั้น วันนี้มีทั้งราคาตามสภาพและก็ราคาปรับสภาพนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับ เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับที่ประกอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวแรกๆเลยครับที่คูโบต้านำเข้ามาขายในไทยนะครับ ตัวนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ รถจดทะเบียนปี 52 นะครับ รถจดทะเบียนปี 52 นะครับ รถสภาพนะครับ มีการเจ้าของเดิมมีการทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ 187,000 บาทครับ 187,000 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับ รถขายสภาพนี้นะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้ รถพร้อมใช้งานนะครับ ยางสวยนะครับ ยางน่ะประมาณ 90% หน้าหลังนะครับ คัดต่างๆ สีคานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับทุ่นแรงตัวเองเนี่ยสบายๆเลยครับสำหรับ L3408 ตัวนี้นะครับ ระบบของเขานะครับเป็นรถนะครับ2เพลานะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยก็เป็น power นะครับ เป็น power ระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้จะได้เป็นหาง5นะครับ ท้ายนะครับแผ่นหลังชุดท้าย นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ สำหรับ L3408 นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ 187,000 บาท ถ้าปรับสภาพนะครับ เก็บงานทำสีใหม่นะครับ ปรับสภาพใหม่นะครับ ก็แถมท่อซิ่งแถมอะไรให้ก็อยู่ที่ 195,000 บาทนะครับทำใหม่เลยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามเนี่ยจะรู้ว่าทำใหม่เป็นยังไงนะครับ ก็จะสวยๆแบบฝั่งทางนู้นนะครับอ่ะอีกหนึ่งขั้นนะครับ เป็น L4708 SP นะครับ SP นะ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ราคาตามสภาพนี้นะครับ อยู่ที่ 380,000 บาทนะครับ 380,000 บาทนะครับ เป็นตัว SP นะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น L50 นะครับ 380,000 บาทนะครับสภาพนี้เลยแต่ถ้าปรับสภาพเก็บงานนะครับอยู่ที่ 440,000 บาทเปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนยางใหม่4เส้นเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่นะครับหุ้มเบาะนะครับแล้วก็เก็บพวกจุดรั่วซึมระบบต่างๆให้นะครับรถเพิ่งขึ้นมาจากนานะครับใช้งานได้ปกตินะครับวันนี้จะรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมก่อน ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ หางก็จะได้เป็นหาง6นะครับหาง6ตาช้าง 246F Heavy นะครับ โคนยังติดอยู่เลยครับตัวนี้ 440,000 ปรับสภาพนะครับถ้าตามสภาพอยู่ 380,000 บาทนะครับเป็นตัว 47 SP นะครับรถจดปี 57 นะครับคันนี้ อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถไล่นะครับ L4508DI นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ4 วินขับเคลื่อน4ล้อ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับยางหน้าอยู่ที่ประมาณ 85% ครับส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 40-30% ประมาณนี้นะครับยางหลังก็เริ่มจะล้นๆแล้วนะครับดอกยางฝั่งนี้ยังสูงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ล้นแล้วนะครับ ไฟตาหน้ามีแตกนะครับราคาตามสภาพนะครับ อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับเปลี่ยนแค่แผ่นหลังคาให้นะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนไฟหน้าให้นะครับ 265,000 บาทคันนี้จะได้พร้อมกับหาง4นะครับหาง4ตาช้างเป็นผานบุกเบิกนะครับรถไล่ ท้ายก็สวยครับ ตัวนี้จะทำให้3จุดนะครับถ้าราคาตามสภาพก็จะใส่ไฟให้เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับแล้วก็ไฟหน้าให้ นะครับอ่ะ ช่างน้อยครับเริ่มต้นรีวิวการทำงาน34แรงครับ ช่างน้อยกินมะม่วงจะหมดต้นแล้วครับ สงสัยหิวครับ <laughs> ไปสตาร์ทไปเลยครับ ติดง่ายครับเครื่องยนต์34แรงนะครับ เวลายกหางกับเกียร์หน้าอย่ายกพร้อมกันมันดึงกันนะครับก็ให้ลูกค้าได้ชมด้วยนะครับปั๊มเราปกตินะครับ เราก็จะไถวางหางไปก่อนนะครับ187,000 บาทครับสำหรับเจ้า L3408 ครับฝุ่นตลบเลยนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับก็ดูระบบกันไปก่อนนะครับสนใจก็มาลองรถได้นะครับหน้างานจริงนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลก็มาลองรถได้แต่ว่าขอให้โทรนัดก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูรถนะครับก่อนที่จะมาดูรถนะครับ นี่ก็จะเป็นงานดันกลับครับน้ำมันจะหมด <laughs> น้ำมันจะหมดครับ นะครับโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเจ้า L3408 นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ34แรงม้านะครับเหมาะสำหรับงานนะครับเกษตรกรนะครับใน ภาคครัวเรือนนะครับในภาคครัวเรือนนะครับในไร่ในสวนของตัวเองนะครับน้อย น้อย เดินหน้าไปจอดข้างหน้าก็ได้ไปจอดนู่นก็ได้เวลาคันนี้รีวิวมันจะได้ออกได้ ยางสวยๆนะครับ เปลี่ยนหน้ายกปกติ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์มาดูน้ำหม้อน้ำกันนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับต่างๆนะครับ รถเพิ่งเข้าเพิ่งลงรถเมื่อเช้านะครับ ก็ มารีวิวให้ FC ได้ชมกัน เอานะเปิดฝากระโปรงอ่ะปั่น PTO ปั่นปกตินะครับ โอเค ตัวนี้ลูกหมากซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ดูลูกปืนล้อนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับ ซ้ายขวา โอเค ดูน้ำหม้อน้ำครับ น้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ 187,000 บาทครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ 0918611191 ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่ 2 นะครับ ช่างน้อยรีวิวการทำงานเลยครับสำหรับ Kubota L4708 SP นะครับ ตัวนี้เป็น 47 แรงม้านะครับ เป็นตัว Special ตัวท็อปนะครับ ระบบเขาเป็น 8 เกียร์ด้านหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 4 สูบ Direct Injection ครับ ตัวนี้เป็นหางช้างนะครับ หน้าช้างหางช้างนะครับ ตัวนี้รวมปรับสภาพเก็บงานให้ก็จะอยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เร็วๆเลยครับตัวนี้นะครับ เป็นรถเหมาะสำหรับงานไร่ได้นะครับ งานสวนได้รับจ้างได้สบายๆครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ 47 แรงม้านะครับ ตัวก่อนที่จะขึ้นมาเป็น L5018 นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานดันกลับมานะครับ ระบบโฟวินต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ แรงๆดีเลยครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รถถ้าตามสภาพนะครับ ตามคลิปตามรีวิวเลยนะครับ ล้างน้ำขายนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บงานก็ปรับสภาพใหม่รอบคันครับสวยๆตัวนี้โฟวินนะครับ ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ดูPTO ปั่นท้ายครับ ปกติ ลูกปืนล้อแน่นนะครับ ตัวนี้ชุดคันหน้านะครับเช็คมาจากศูนย์นะครับ จะเปิดดูเครื่องยนต์นะครับดูน้ำหม้อน้ำเปิดล็อกหน่อยเปิดล็อกหน่อย ดึงล็อกดึงล็อก นี่ภายในสวยนะครับ เครื่องเดิมเดิมเลยครับ เครื่องเดิมเดิมเลย นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ สองราคานะครับ380,000 บาทนะครับตามสภาพนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับแล้วก็ปรับสภาพเก็บงานนะครับเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนเบาะนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับแล้วก็เปลี่ยนใบผัน1ใบนะครับก็อยู่ที่ราคา 440,000 นะครับท่านใดสนใจก็ 0918611191 ครับมาดูคันสุดท้ายนะครับสำหรับ L4508DI นะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct รถไล่นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผาน4ครับช่างน้อยไปเลย เปลี่ยนหน้าเร็วครับ หางนะครับ ขึ้นดีครับ 45 DI นะครับเป็นตัว Special นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับแบบ3เป็น4สูบนะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection ครับเป็นระบบนะครับพวงมาลัย power นะครับ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ 265,000 บาทเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่นะครับใส่ไฟท้ายให้ใส่ไฟหน้าให้นะครับ เป็นตัว DI นะครับ ก็เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจระบบเกียร์ก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับเรื่องเกียร์นะครับของพวกรถหัวตัดนะครับ เพราะเป็นเกียร์ช้านะครับ รถ4สูบครับฟูวิว วันนี้3คันรวดเลยครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับรีวิวให้ FC เราได้ชมกัน เช่นเคยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเราขายทุกคันนะครับขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกส.เท่านั้นคำว่าธกส.เท่านั้นคือต้องเป็นลูกค้าของธกส.แล้วก็ไปติดต่อธกส.เพื่อจะออกรถเองนะครับทางร้านมีหน้าที่ออกแค่ใบเสนอราคาให้เท่านั้นนะครับ หลายท่านถามมาว่าธกส.ยังไงนะครับเป็นยังไงนะครับคือเราต้องเป็นลูกค้าครับเราไม่ได้เป็นลูกค้าเราก็ไม่สามารถออกได้นะครับก็ต้องหาเงินสดมาซื้อเพราะธกส.เขาก็ต้องเอาเงินสดมาให้ลูกค้าซื้ออยู่ทางร้านอยู่ดีนั่นแหละครับมาดูด้านท้ายนะครับ ปั๊มดีนะครับหางไม่กระตุก โอเคหมุนปกติ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ลูกปืนล้อแน่น ข้างหนึ่งครับ ข้างนี้หลวมนะครับเดี๋ยวเช็คพวกลูกปืนล้อถ้าเก็บงานก็เช็คพวกลูกปืนล้อให้นะครับถ้าตามสภาพก็ไม่ได้เช็คนะครับ คลัตช์ต่างๆนะครับ เดิมนะครับ QC Mark เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม เรามาดู น้ำหม้อน้ำกันก่อน น้ำนิ่งนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ3คันนะครับตัวนี้ อยู่ที่ 265,000 บาทตามสภาพนะครับถ้าเก็บงานอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่1คู่นะครับ 285,000 บาทเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่1คู่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับณัฐแทรกเตอร์นะครับไม่ได้จำหน่ายแค่รถแทรกเตอร์อย่างเดียวก็จะมีรถเกี่ยวรถขุดนะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับก็มีนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม